สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Black Clover Mobile นั่นเองก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาหา Black Crystal นะครับก็ในเกมนี้นะครับหาจากวิธีได้จากไหนบ้างนะครับผมก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันก็หน้าตาของเจ้า Black Crystal เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ที่เป็นเพชรสีดำๆหน่อยนะฮะอันนี้นี่ก็สามารถที่จะเอามาใช้นะครับซื้อของสุ่มกาชาได้เลยนะฮะซึ่งเป็นไอเทมที่สำคัญมากๆนะฮะเรามาดูกันนะครับว่าสามารถหาได้จากไหนกันบ้างนะฮะอันดับแรกเลยนะครับก็เล่นเนื้อเรื่องนะ เราเล่นเนื้อเรื่องนะครับมันก็จะ drop จากเนื้อเรื่องให้เรานะฮะ เวลาเราเคลียร์ chapter ต่างๆเนี่ยอย่างเราเล่นมากี่ chapter แล้ว chapter 1บทที่ 1 บทที่2เนี่ยพอเราเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้าไปรับนะครับ Black Crystal ได้นะครับก็ให้เยอะเหมือนกันตรงนี้อันนี้ในส่วนแรกนะครับที่เราจะต้องทำอยู่แล้วนะครับเราจะต้องผ่านในส่วนของบทเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะฮะเพื่อที่จะเคลียร์แล้วก็ปลดล็อกระบบต่างๆนะครับตามเนื้อเรื่องของเกมเลยก็ได้ของรางวัลเป็น Black Crystal แน่นอนนะฮะ ต่อมานะครับวิธีที่2เนี่ยให้เราเล่นกิจกรรมเนาะกิจกรรมเนี่ยก็ดูได้จาก กิจกรรมในเกมนี่แหละนะครับ ตรงนี้ก็ได้นี่ครับมันจะมีพวกกิจกรรม ยกตัวอย่างเช่นนะครับนี่เลยนะฮะก็จะเป็นพวกกิจกรรมลูกเต๋านะฮะเนี่ยกิจกรรมลูกเต๋าก็จะมีในส่วนของ Black Crystal แจกเหมือนกันก็เป็นตามจำนวนรอบนะฮะที่เราจะ ได้รับนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราวนกี่รอบเนาะ ถ้าเราวนรอบเยอะเนี่ยเราก็จะได้เยอะนะครับมันจะมีนะครับเราวนตามจำนวนรอบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเจ้า Black Crystal นะครับเรากดรับได้นะครับถ้าเกิดว่าเราผ่านคำว่าปุ่ม Start สีม่วงๆเนาะเราก็รับ Black Crystal ได้เช่นกันนะตรงนี้ นี่ครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับ เนี่ยเราก็ได้รางวัลตามนี้นะครับผม เห็นไหมฮะเนี่ยอยู่ตามนี้เลยไอเทม นี่ครับประมาณรอบที่8นะเนี่ย8รอบเนี่ยนะครับจะได้รับ Black Crystal เนาะ อ่ะโอเคในส่วนของพวกกิจกรรมเนี่ยมีอะไรอีกก็จะเป็นพวกกิจกรรม7วันนะครับต่างๆเป็นพวกกิจกรรม7วันนะครับก็จะมีแจกนะครับเหมือนกันนะครับเนี่ยภารกิจ7วันนะครับมันก็จะมีแจกให้นะครับ Black Crystal 300 เราก็แค่เข้าไปทำภารกิจต่างๆนะครับที่ตัวเกมมันมีให้ซึ่งนะฮะสูงสุดเลยถ้าเกิดว่าเราทำ achievement 7 วันเนี่ยจนถึง45แต้มเนี่ยนะครับเราจะได้ถึง 2,000 คริสตัลเลยนะครับเป็น Black Crystal ถึง 2,000 ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็แถมในแต่ละวันเนี่ยคุณก็จะได้รับไอเทมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกตั๋วกาชาสกุลเงินยูนนะครับอุปกรณ์อัปเกรดหินปลุกเสกต่างๆก็สามารถมาเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้ซึ่งกิจกรรมพวกนี้จะเป็นกิจกรรมที่เราเล่นตาม quest นั่นแหละนะครับ ก็เล่นตามจำนวนอย่างเงี้ยแค่มีเลเวลตัวละครถึง 10เราก็ได้รับกาชาอีกใบหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าที่แน่ๆเลยครับในส่วนของ Black Crystal เนี่ยก็คือ 2,000 นะครับผม 2,000 ก้อน 2,000 ชิ้นเลยนะครับค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็จะมีพวกกิจกรรมในส่วนของ โบนัสนะครับผมให้ดูก็จะเป็นพวกโบนัสเล่นตอนแรกอย่างเงี้ยนี่ครับก็จะมีส่วนของ 120 Black Crystal อะไรประมาณนี้ ต่อมานะครับผมอย่างที่3เนี่ยที่ จะสามารถหา Black Crystal ได้เนี่ยก็คือเส้นทางจอมเวทนะฮะ ในส่วนของเส้นทางจอมเวทเนี่ยเราแค่มาทำนะครับภารกิจต่างๆที่อยู่ในนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะรับได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะฮะเราผ่านด่านนะครับ dungeon นะครับ อะไรเนี่ยป่าไพรนะครับไม่ร่วงโรยเนี่ย5ครั้งเราก็ได้ Black Crystal ถึง 80 เลย นะครับผมตรงเนี้ย เนี่ยมันก็จะมีให้นะครับเราต้องเลื่อนดูนะเนี่ยเงี้ย ได้รับสกุลเงินโลก 10 หน่วยแล้วก็ได้รับอีก 80 อะไรเงี้ยครับ เนี่ยผ่านบทที่ 3 ตอนที่ 1 ก็ได้อีก 80 เห็นไหมที่ผมบอกว่าให้เล่นเนื้อเรื่องอ่ะมันก็จะปลดล็อกในส่วนของ Black Crystal ตรงนี้แหละนะครับเนี่ย แยกชิ้นส่วนอุปกรณ์ 3 ครั้งนะครับเนี่ยทำตามเงื่อนไขเลยนะครับเนี่ยผ่านป่าไม่ต้องโรย8 1 ครั้ง นะครับผมนะครับ เนี่ยทั้ง quest มือใหม่ quest ปกติเนี่ย quest มือใหม่ก็จะมีครับเนี่ยเริ่มขั้นจอมเวท4ครั้งก็ได้รับ 80 แล้วเห็นไหมโคตรเยอะนะฮะผมช่วงแรกนี่คือแจก Black Crystal เยอะมากนะฮะ เนี่ยผ่านภารกิจช่วงแรกๆเห็นปะตามเนื้อเรื่องเลยเนี่ยมันจะมี Black Crystal แจกในส่วนของหน้าต่างเส้นทางจอมเวทนะครับ ต่อมานะครับอย่างที่4เนี่ยให้เราเข้ามาที่ในส่วนของท้าทายนะครับมันจะมีท้าทายแบบทั่วไปกับท้าทายจำกัดใช่ไหมให้เราเข้ามาที่ท้าทายทั่วไปนะครับท้าทายทั่วไปเนี่ยมันก็จะแบ่งแยกเป็น dungeon ต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นแล้วกัน ทุก dungeon เนี่ยสามารถที่จะฟาร์ม Black Crystal ได้หมดนะฮะสมมติผมเข้าไปเล่น ป่าไพรตรงนี้ครับเป็นดัน EXP ใช่ไหมเนี่ยในการผ่านดันครั้งแรกเลยคุณจะได้รับ Black Crystal 10 ชิ้นเลยนะครับเนี่ยด่านใหม่ๆคุณจะได้รับ10 10เห็นไหมว่าคุณจะเล่นโหมดไหนก็ตามนะครับคุณจะได้ Black Crystal เหมือนกัน เห็นไหมครับ นะครับได้หมดเลยนะ ต่อมานะครับผมก็วิธีที่5นะครับก็ไปที่สนามประลองนะฮะในส่วนของสนามประลองเนี่ยเข้าตรงนี้ก็ได้นะนี่ครับก็เป็นการ PP แหละนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับเมื่อเราเล่นเสร็จแล้วปุ๊บเราไต่อันดับได้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของนี้ครับ Black Crystal แจกแล้วด้วยครับอันดับแรกรับก่อนเลยนะฮะ นี่ครับมันก็จะมีพวกของรางวัลแจกนะฮะตามแรงตามลำดับต่างๆของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรมาเล่นนะครับ ควรมาเล่นเป็นอย่างยิ่งเลยดีกว่าเห็นไหม ลำดับต่างๆแรงต่างๆก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะได้ในส่วนของ Black Crystal ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะตรงนี้ ต่อมานะครับผมวิธีถัดไปนะครับผม วิธีที่6เนี่ยนะครับเราก็ ทำการสำรวจนะครับตาม map ต่างๆแหละบางทีเนี่ยเราเดินไปเนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ให้เราทำการหยิบจับอย่างเงี้ย นะครับบางจุด บางด่านต่างๆมันก็จะมีเจ้าพวก Black Crystal นะครับให้เราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นนักสำรวจที่ดีนะฮะก็สำรวจทุกที่เลยนะครับแล้วตามเมืองต่างๆด้วยอันนี้ผมไม่ได้เข้าไปดูนะครับคือตามเมืองต่างๆด้านในก็สำรวจได้นะครับมันก็จะมี Black Crystal ซ่อนอยู่นะฮะก็มีอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับถ้าค้นหาดีๆเนี่ยได้เป็นพันนะครับผมตรงนี้ เราถัดไปนะครับก็ง่ายๆนะครับมันอยู่ใน quest รายวันนั่นเองนะ อย่าไปตรงนี้ นี่ครับมาตรงความว่าภารกิจนะครับเนี่ย quest รายวันครับ น่าจะสักประมาณ60ป่ะ เนี่ยครับ60คะแนนนะครับ quest รายวันก็จะมี Black Crystal ให้เรา10 Black Crystal นั่นเองก็ถามว่าไอ้ Active Point quest รายวันเนี่ย100แต้มเนี่ยทำง่ายไหมทำโคตรง่ายเลยครับแป๊บเดียวนะครับก็ได้60แล้วนะครับไวมากๆนะฮะรวมถึง quest ระดับกลางนะครับก็จะมีให้ด้วยนะครับเห็นปะ ใช้ตั๋วความทรงจำ15ใบนะครับตรงนี้เป็นภารกิจนะ ผมนับรวมเป็น quest เลยแล้วกันเนาะเนี่ยมีให้นะครับอุปกรณ์ถึงขั้นเลเวล4ก็มีให้เห็นไหมครับปรุงอาหาร10ครั้งก็ได้อีก40อะไรอย่างเงี้ยครับ พอเราทำครบนะครับ7ภารกิจครับเราก็จะได้อีก80เห็นไหมฮะแจกค่อนข้างเยอะส่วนระดับสูงก็จะมีครับอุปกรณ์เลเวล8นะฮะตีบวกเลเวล8เข้าสนามประลอง50ครั้งได้60อะไรเงี้ยนะครับผมอัปเกรด skill 3ครั้งได้60ทำภารกิจรวมกันนะครับ7ภารกิจสำเร็จได้820เลยนะฮะโคตรเยอะนะครับผมตรงนี้ก็มาทำได้ในส่วนของภารกิจนะครับในส่วนของ quest นะครับรายวันระดับกลางระดับสูงนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับอันดับ ลำดับที่8นะฮะลำดับที่8นะให้เข้ามาที่ตรงตัวละครจอมเวทนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่หัวใจตรงนี้นี่ผมพาไปดู นี่ครับ Black Crystal นะครับก็จะมีแจกอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นนะครับนี่ครับเข้ามาที่รายการรางวัลนะฮะก็จะเริ่มแจกตั้งแต่สายสัมพันธ์เลเวล5นะครับแจก30เห็นไหมครับไล่มาเรื่อยๆเลเวล11นะฮะก็แจก50นะครับ12 13 14นะครับแจกอีกนะครับ60 70 80 120ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้ามารับในส่วนของ Black Crystal ได้ในระบบสายสัมพันธ์ก็คืออัพหัวใจแหละ นะครับตรงนี้ ต่อมานะครับ วิธีที่9นะฮะวิธีที่9เนี่ยให้มาที่ Battle Pass นะฮะ นี่ครับเราสามารถที่จะมารับ Black Crystal ที่ Battle Pass ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมก็ตามนะครับก็มี Black Crystal แจกอย่างเงี้ย50นะครับทำภารกิจเสร็จมาถึงเลเวล6นะฮะก็แจกไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวล25ก็ได้อีก100อะไรประมาณนี้นะครับผมรวมถึงสายเติมนี่สายเติมจะได้เป็นพันเลย มันจะเป็น Black Crystal พิเศษด้วยนะฮะตรงนี้ ต่อมานะครับ ถัดไป วิธีที่ 10 นะฮะก็ให้เข้ามาที่ท้าทายจำกัดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหมวดท้าทายพิเศษนะครับ เข้ามาในนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีด่านให้เราผ่านผจญภัยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีในส่วนของ Black Crystal แจกนะครับให้ด้วยนะฮะต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการที่11คือการกรอกโค้ดนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำการกรอกโค้ดนะครับกรอกโค้ดเนี่ยกรอกตรงไหนนะฮะก็กรอกตรงที่ลำโพงตรงนี้นะฮะ นี่ครับมันก็จะมีหัวข้อคำสั่งในส่วนของการใส่โค้ดนั่นเองนะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับเราเคยสอนใส่โค้ดกันไปแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยจะมีประมาณ 4 โค้ดนะครับที่เราสามารถที่จะกรอกได้ ซึ่งใน 4 โค้ดเนี่ยนะครับนี่ตรงนี้ครับรหัสแรกรับตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าต่างการใส่รหัสนะครับ เราก็ใส่รหัสไปนะครับในส่วนของ 4 โค้ดเนี่ยผมก็มีคลิปแนะนำก็ไปดูตรงนั้นได้นะนั่นก็จะมีส่วนของ Black Crystal แจกด้วยนะครับผมรวมไปถึงครับวิธีที่ 12 นะฮะให้เข้ามาที่ในส่วนของกระเป๋าช่องเก็บของครับ มันก็จะมีกล่องไอเทมนะครับ อยู่กล่องหนึ่งนะฮะที่มันจะให้เราตั้งแต่ตอนที่เราลงทะเบียนล่วงหน้านะครับนี่ครับมันจะมีเปิดมาในเลือกของรางวัลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังกาย ตัวละครชุด costume บัตรกาชาแม้กระทั่งนี่ครับ Black Crystal มันก็แจกอยู่ตรงนี้เช่นกันนะฮะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็วิธีการหาในส่วนของเจ้า Black Crystal นะครับที่เอาไว้ใช้นะครับซื้อของต่างๆในเกมสุ่มกาชานะครับก็ถือว่าเป็นไอเทมที่สำคัญมากๆนะครับนี่ก็ประมาณ 11-12 วิธีนะครับ ก็ถ้ามีวิธีไหนนอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำมาบอกกันได้นะครับ ก็ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม